เอาละฮะท่านผู้ชมสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Keep gamer อีกเช่นเคยนะเออนะอ่ะมามาต่อกันนะฮะอันที่จริงแล้วอ่าผมจะบอกอย่างนี้นะทุกคนนะก็คือคลิปที่แล้วนะจากคลิปแรกที่เราย้ายมาที่ gas station นะฮะหรือว่าเป็นปั๊มน้ำมันนั่นแหละและทีนี้นะ ใน อี พี สอง ก่อนหน้านี้ผมได้อัดคลิปไปแล้วนะฮะแต่ว่ามันเล่นไปได้แค่วันเดียวนะฮะแล้วมันก็ตัดจบ demo ไปแค่นั้นเลยมันยังเหลืออีกที่ตั้งเยอะตั้งแยะนะฮะที่ให้เราต้องไปสำรวจนะแต่เรายังไม่ได้ไปสำรวจเลยอย่างเช่นเกมอาร์เคดอะไรพวกเนี้ยผมอยากไปมากเลยแต่ก็ไม่ได้ไปนะฉะนั้นแล้วผมก็เลยอ่าเริ่มเล่นใหม่นะคือ save ทั้งหมดหายเลยนะทุกคนนะผมก็เลยมาเล่นใหม่นะเองนะมาดูกันว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนถ้าไปได้ไม่ไกลเราก็ต้องเริ่มเล่น demo ใหม่นะฮะตั้งแต่เริ่มเล่นตั้งแต่จบตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะ มาถึงตอนนี้อันนี้ก็พยายามได้ดีที่สุดแล้วนะอันนี้คืออะไร โอ้ เฮ้ยอันนี้เพิ่งเคยเห็นนะทุกคน อ่ามันเหมือนจะว่าจะมีเกมอาร์เคดตรง อ่า สปินเดี๋ยวนะผมขอดูก่อน อ่าตอนนั้นเราไปที่อ่า มันจะมีเกมอาร์เคดแถวๆนี้นะประมาณนี้นะแล้วนี่ก็คือ รู้สึกว่าจะเป็น สถานีตำรวจเหรอป้อมยามอะไรพวกนี้ อ่านี่ก็น่าไปนะฮะเดี๋ยวอันนี้เราควรที่จะไปนะแล้วเพื่อที่จะเปิดอ่าเกมอาร์เคดแถวๆนี้เราจะได้ไปดูนะฮะ ตอนนี้ก็คือเราอยู่ที่ gas station ก็คือมีที่ให้ปลูกพืชปลูกผักปลูกผักอะไร <laughs> ปลูกผักอะไรพวกนี้นะอ่ะ เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาอ่า ต่อเนื่องกันเลยดีกว่านะมาดูกันว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนอืม ดูเหมือนว่าอุปกรณ์เราจะไม่ค่อยจะมีเลยนะ อันนี้เป็นประตูด้านหลัง ลงเล่มไม้ อ๋อไม้ไม่พอต้องไปสำรวจนะฮะ เดี๋ยวเราไปสำรวจกันสักนิดสักหน่อยนะ เพราะว่าสองคนนี้ค่าสติอ่าไอ้เจ้าโจนี่ก็ เหมือนจะไม่ค่อยดีนะฮะเพนนี้ก็ง่วงนะส่วนป้าเดฟที่เล่นใหม่ก็เหมือนว่า เป็นชะตาที่ไม่อาจเลี่ยงนะทุกคนก็คือตายเหมือนเดิมนะฮะผมเล่นไปตายเหมือนเดิมด้วยที่ว่ามันเกมยังเป็นตัว demo alpha อยู่นะฮะก็คือมันยังไม่สมบูรณ์นั่นแหละในการออก action ในการอ่าออก combo action อาวุธอะไรพวกนี้มันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะผมดูทรงแล้ว แล้วก็เวลาเข้าหน้า Inventory เนี่ย ก็คือ มันเรียวๆเลยทุกคนเราจะเปลี่ยนอาวุธก็ยากนะฮะเปลี่ยนอาวุธยากมาก เข้า Inventory เพื่อเปลี่ยนอาวุธเนี่ยมันก็เป็นแบบ real time ไปเลยมันไม่สามารถที่จะหยุดเวลาได้เลยตรงนั้นณตรงนั้นนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเราทำอะไรได้บ้าง ตรงนี้ workbench นะเราสามารถอัพเป็นเลเวลสองแล้วก็มี pick lock เดี๋ยวเราไปสำรวจเลย โดยตะลุงคนนี้ อ่ะแผนที่เรา อันนี้หม้ออาหารเราได้มาแล้วนะฮะ แต่ว่าป้าเดบนี่ไม่อยู่แล้ว ถ้าป้าเดบนี่อยู่ก็คืออ่าสามารถทำได้ถึงสองจานเลยนะฮะ เพราะพวกคนปกติตรงนี้ก็เขาไม่มี skill ในการทำอาหารนะ เขาทำได้แค่จานเดียว ฉะนั้นแล้วต้องพึ่งพาตนเอง ไป เดี๋ยวเราจะไปที่ value record นะฮะ ปึ๊บ วุฒ เอาไปเยอะๆ pick lock เอาไปเยอะๆ สิ่งจำเป็นนะฮะ ไป จบวันกัน เดี๋ยวเราไปลุย เราจะได้เข้าไปเกมอาเคดได้สักที ผมอยากไปมากเลยเกมอาเคด ตอนนั้นเราไปเสียเวลานะ อี พี ที่แล้วเราไปเสียเวลากับ อ่า ตรงของ ในส่วนของ เฮ้ย อันนี้เคยมาแล้วนี่ อันนี้เคย อันนี้เคยมาแล้วทุกคน เอาแล้วต้อง เดี๋ยวนะ เอาอันนี้เป็นบ้านเก่าปะโถเอ้ย เสียเวลา กลับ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  โอ้ sorry sorry ทุกคน ลืมนะฮะ มันเป็นบ้านเก่าเรา เดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วกัน ทำอาหารไหม เราทำอาหารดีกว่า นะ มันจะได้ไม่เสียเปล่า ชึบ โอเค โจ นายก็หิวแล้วเลย กินขนมไปก่อนนะ ไอ้นี่รักษาไม่ขึ้นเลยแฮะ เขารู้สึกพ่ายแพ้นะฮะ แล้วก็ไอ้ตรงนี้รักษาเขาไม่ขึ้นเลย ส่วนเพนนีก็หิวแล้ว มันเหลือแต่อาหารหมานะเพนนี ก็คงต้องอย่างนั้นแหละ เออ เอาจัดไป คืนนี้จะให้เพนนีไปลุยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีส่วนไหนให้ไปลุยได้บ้าง ต้องขออภัยกับคลิปที่แล้วนะทุกคน เพราะว่าเสียงคลิปที่แล้วผมลืมเปลี่ยนไมค์นะฮะ มันเป็นไมค์หูฟังมันเลยช็อต แล้วก็เสียงเบา อันนี้น่าจะดีขึ้นนะ อันนี้เป็นไมค์แยกนะฮะ จะได้ไม่ช็อต อ่ะ ไหนซิไหนซิ อ่า ดูเหมือนว่าเราต้องไปเปิด อ่า เปิด map ตรงนี้นะฮะ เปิด map บ้านหลังนี้ บ้านที่ อ่า อี พี ก่อนป้าเดบนี่ไปตายที่นี่ โอเค ต้องไปที่นี่นะฮะ ก็คือตรงที่ป้าเดบนี่โดนถล่มนั่นแหละ หรือว่าเราจะไปที่นี่ดิ อ่ะ ไม่เป็นไร เราได้ไปที่นี่ เราจะได้เปิดไปแก๊ส อ่า ไป ไปเกมอาเคดนะฮะ ผมอยากไปนะ ตรงนั้น โอเค ไป เตรียมอาวุธให้พร้อม พร้อมกับ pick lock ไปกัน จบวันทำการ ต้องได้อะไรติดมือมาบ้างแหละ เพราะว่าตอนนี้ทรัพยากรเราล่อยหล่อแล้วทุกคน ทำอะไรไม่ค่อยได้นะฮะ โห มามืดเลย เช้าตรู่ โอเค เดี๋ยวเราต้องส่องก่อนว่ามีใครอยู่ในบ้านไหม ตามแบบฉบับเดิมที่เราเจอคือมี นั่งเฝ้ากันเลย โอเค ถ้าไม่ชอบมาพากลเราต้องเพ่นนะฮะ ชืบชืบชืบขอหน่อย แทง พังนะฮะเนี่ยเวลาอาวุธพังแล้วมันจะไม่ขึ้นมือให้เราเลยนะฮะ เราต้องค่อยๆ เดี๋ยวรอก่อน ย้อนฉากเดิมได้เลยนะฮะ ไอ้พวกนี้มันตาถั่วมองไม่เห็น ไปยืนโง่สักแป๊บหนึ่งแล้วก็แทง มีดพวกนี้หนึ่งครั้งแทงได้สองสองทีนะฮะ ตรงนี้มีใครไหม ตรงนี้ไม่มี ปีนได้ไหม เฮ้ยปีนได้โอเค ปีนได้ก็ดีนะฮะ เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปอ้อม โอเค มีคนนั่งเศร้าอยู่ตรงนั้นฮะ ที่เราตายเพราะว่าข้างบนเนี่ย เฮ้ยเขาลุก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  เฮ้ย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 เอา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  สู้บ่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  เฮ้ยถอยไปถอยไป ถอยนี่นี่มันไม่ขึ้นมือ โอเคปะโถเนี่ยทุกคน <laughs> มีดไม่ขึ้นมือนะฮะต้องกด inventory ให้เร็วเลย อ่าพลาดซะแล้ว เพนนีเจ็บเลย อ่ะไม่เป็นไร ต่อต่อเราพลาดเองที่ ลุกยืนนะฮะเมื่อกี้ อ่ามีห้องใต้บันไดตรงนี้เราต้องขึ้นตรงนี้ ส่องก่อนมีอะไรไหม ไม่มี ขอค้นของหน่อยนะจ๊ะ มีอะไรมาให้หมดเลย ห้องนี้เราไม่ได้สะเดาะนะฮะตั้งแต่ ไม่ฟื้นใช่ไหมอันนั้นคือฆ่าตัวตายใช่ไหม ได้กรรไกรโอเคอุ่นใจไปเปาะหนึ่ง ไปต่อที่ด้านบนฮะด้านบนเราก็ตกสำรวจนะทุกคน ฝั่งนี้เราต้องรอเขาสักนิดนึงให้เดินมา ให้เดินมาแล้วเดินกลับไป มันมีอย่างละฝั่งละสองตัว หรือเปล่า แทง เลือดสัตว์ มีอีกไหม ไม่น่ามี โอเค ไม่น่ามีอะไร ฝั่งนั้นมีตัวหนึ่ง ตรงนั้นมันจะโดนถล่ม ฉะนั้นแล้วเราอย่าประมาทนะฮะ ขึ้นปุ๊บมีถล่มปั๊บ ทำไงดี ทำไงดีทุกคน เปลี่ยนอาวุธไว้รอเลย หรือเราจะไม่ไป <laughs> อ่า โอเค ไป ยังไง นั่น เอาแล้ว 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 ปิดก่อน โอเค ตกนะฮะ ตก คลั่ง คลั่ง ซอมบี้คลั่ง ไม่เห็นใครละคลั่ง โอเค เราเปลี่ยนเป็นนี่ได้ ไม่ยอมหันหนีเลยทุกคน ไม่เป็นไร เราขึ้น ได้เหมือนเดิมเพราะเขาตกมาแล้ว เป็นแผนที่เตรียมการมาอย่างดี ฮึบ โอเค เฮ้ย เอ้ย อย่าตก อย่าตก <laughs> ทำให้เสียวเล่นอยู่ได้ โอเค ไปต่อนะฮะ ส่องซิมีอะไร อ่า ไม่มีอะไรทั้งนั้น โดนเฟอ่า เราควรเอาสิ่งที่จำเป็นไปนะ พิกล็อกเราเอามาเยอะเกินไป ส่วนไม้ก็จำเป็น กางเกงนี่ไม่จำเป็น เอา กางเกงนี่ไม่จำเป็นเลย เราแบงเดดไป อ่า โอเค หมดละ ทีนี้ถึงเวลากลับแล้ว ฮึบ อื้อ เกือบร่วง โอ้ดีไม่เกาะขา ไป ตรงฝั่งขวาสุดที่เป็น อ่า โรง โรงเรือนโรงไม้นะฮะ เราจะไม่ไปเพราะเรารู้อยู่แล้วมันไม่มีอะไร ที่น่าสนใจ เฮ้ย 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 สตันไปดิ สตันไปดิ อ่ะ เอาชิบหายละ อืม โอเค โอ้ เกือบตายทุกคน อ๋อ ติดสถานะเลยเนี่ย เออ ไหนแม่ ความหวาดกลัวง่ายแล้วฮะ โอเค เราประมาทนะฮะเมื่อกี้ ลืมดูเลย เหมือนมีคนรอเราอยู่ข้างล่างหรือเปล่า โอเค ค่อยๆไป ค่อยๆไป อย่าใจร้อน ห้องนี้ก็ไม่มีอะไรที่น่าสนใจนะฮะ เราปล่อยผ่านไปเลยทุกคน ตอนนี้เพนนีจะตายเอานะฮะ มีคนดักไหม ไม่มี ปล่อยเขานั่งไปนะฮะ ไปแล้วเด้อ โอ้ช่วงกลางวันสักทีนะ daytime เพนนีเกือบตาย โอ้โห ง่วงนอนสุดๆ เดี๋ยวรักษาตัวก่อน โอเค ส่วนข้าวก็ไม่ค่อยหิว ให้เพนนีเป็นนอนดีกว่า เอ้า ไอหมอนี่ไม่ได้นอนเหรอ อ่ะ กินข้าวไปก่อนนะฮะ คุณยังไม่ได้นอนอย่างนั้นเหรอครับ น่าจะซ่อมประตูอยู่หรือเปล่า งั้นก็ไปอยู่ตรงนี้นะ โอเค ส่วนโจก็หิวแล้ว ต้องซ่อมประตู เดี๋ยวรอเพนนีฟื้นนะฮะ หรือว่าเรา มัน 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 มันอยู่ได้กี่คืน อืม อันนี้อาหาร อยากได้ workbench level สองนะ แต่ว่าไม้ไม่พอ ไม้พอแค่กัน อืม เดี๋ยวซ่อมประตูไปนะฮะ รอเพนนีฟื้น ไหนอะเกมอาเคดเรา เฮ้ยอันนี้อะไร อ๋อ เกมอาเคดเราอยู่ไหนอะผมลืมเลยทุกคนว่าเราต้อง เราต้องไปเปิด เปิด map ตรงไหน โอเค ไม่เป็นไร เรามีที่ใหม่ให้ต้องไปอยู่แล้วนะฮะ No Zombie Destiny Hi สมโอ้โหอันนี้เยอะเลย เดี๋ยวนะ เรา เรา เราลืมไปนี่หว่า เรา เรา เราปลูกผักได้แล้วนี่ บน บนหลังคา เดี๋ยวไปดูกันนะฮะ ไปทุกคน นี่ ข้างบนมันปลูกผักได้ เออไม่มีอะไรทั้งนั้นบนนี้ เป็น barrier นี่ไง โอ้โห ต้องใช้น้ำ เปลืองอยู่เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวรอก่อน ขอมาทรัพยากรแป๊บ รู้สึกว่ามันจะมีอ่า ตรงเนี้ย ตรงท่อที่เราไปเปิดเจอนะฮะ มีคนอยู่ในท่อตรงเนี้ย ตรงเนี้ยทุกคน ตรงขวามือสุดเนี่ย มันมีท่อระบายน้ำอยู่ มันมีคนนะฮะ อ่ะ ไม่เป็นไร เสริมแกร่งไว้ก่อน แล้วเราก็จบวันฮะ โอเค เพนนีก็หิวข้าวนะฮะ ส่วนอีตานี่ง่วงนอน ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย เพนนีหิวข้าวนะฮะ ข้าวไม่เหลือให้ตูเลย โอ้โห <laughs> ไม่มีข้าว อ๋อ ข้าวหมด ทำไงดี อ๋อ เชดเราจะเพนนีไปไหวไหมเนี่ย ไอ้นี่ก็ง่วงนอนบวกหิวข้าว เฮ้ย ทำไมนี่มันหิวข้าวเร็วจังเลยทุกคน อ่า เจอปัญหานะฮะ เดี๋ยวเราไปลุยเลย ไม่เป็นไร หิวข้าวก็ต้องทำกับข้าวสิแต่ไม่มีวัตถุดิบไม่เป็นไรเราไปลุยไว้ก่อนเดี๋ยวไปลุยที่นี่ดีกว่า โดยอาวุธเรามีหนึ่ง สอง สามเอาไปให้หมด ไป มาดูกันเราจะรอดไหมอ่า ชึบโอเคกันไกลพร้อม นี่ทางกลับเหรอ ทางไหนอะ ทางไหนทางมา เอาทางนี้ทางมา โอเคเหมือนเราต้องปีน ค่อยๆนะจ๊ะ มีโอ้ย ทำยังไง คิวเลยได้ไหม โอเคไม่ทำอะไรเขาไม่ทำอะไรเรา ขึ้นไปบนดาดฟ้าเอ้ยประภาคารเอ้ยหอสังเกตการเออถูกแล้ว <laughs> ไม่มีอะไรบนนี้อ่าเหมือนเราต้องโดดขึ้นหลังคานะฮะ ขึ้นข้างบ้านไม่ได้ จะหล่นลงหลังคาไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องมาลองดู ฮึบ โอเค โอ้ยมีซอมบี้ไหม เอ้ย นี่คือ ลงได้ โอเคมีใครในนี้ไหมไม่มีนะฮะ ไม่มี ไม่มีอะไรเลย อ่าข้อความนี้เขาบอกว่าบังเกอร์ใกล้เสร็จแล้วได้เพิ่มอาหารแห้งและมีดีๆเข้าไปอีกอธิบายไม่ถูกเลยว่าความรู้สึกมันลงตัวดีสถานการณ์ในโลกกำลังแย่ลงแล้วต้องมีแผนแล้วล่ะ ก็ประมาณนี้นะฮะเป็นบังเกอร์ของมิสเตอร์ ฮาร์ดวิกนะฮะประมาณนี้เป็นบันทึกของเขาเดี๋ยวเราไปห้องนี้หน่อย หวังว่าจะไม่มีกับดักไม่มีอะไรเลยนะทุกคนบอกว่าแบะมาก เฮ้ย ห้องใต้ดินเหรอ บ้าน่ะนี่คือบังเกอร์ที่เขาว่าหรือเปล่า อุ้ย ทุกคน ทุกคนโอ้นี่คืออะไร โอ้โห มีด ว้าว เทปเยอะแล้วเอากลับไป โอ้ โหได้ของเยอะเลย โอ้นี่ไม่ได้อาหารเลย <laughs> ไม่ได้อาหารเลยทุกคนได้ลูกปืนด้วย สายไฟเยอะแล้วเอาไป อ่าลูกปืนมา อ่า first aid เทปเหรอ เทปเราเยอะแล้วอ่ะกลับไปเอาอาหารมาในต้องการอาหารมากกว่า อ่า ยา ยาก็ต้องการ โอ้โห ของมันเยอะไปหมดเลย อ่า อ้าว ได้แค่ไหนแค่นั้นนะฮะ ได้แค่ไหนแค่นั้นทุกคน ฝั่งนี้ไม่มีอะไร โอเค กลับ แล้วกลับไปจะเจอเจ้าของบ้านไหมเนี่ย เราปิดให้เขาหน่อยไหม ปิดไม่ได้ด้วย มาปล้นแล้วก็ไป <laughs> นิสัยไม่ดี โอเค กลับกันดีกว่า อาจจะโดนยิงไล่ก็ได้นะ ไม่แน่ ฝั่งนี้มีอะไร ลงไปดูสิ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะฮะ ไม่คุ้มค่าความหิวเลย ฝั่งนี้ไปไหน ทางกลับบ้านหรือเปล่า นะ ไม่อ่านนะฮะ ขี้เกียจ โอเค กลับไป ไม่ค่อยคุ้มนะฮะ ได้สแน็คมาแค่สอง อ่ะ จบแล้วนะทุกคน โอ้โห น่าเสียดายแย่นะ ว่าจะไป อ่า ว่าจะไปเกมอาเคดให้ได้นะฮะ เดี๋ยวในคลิปหน้าแล้วกันผู้ชม คลิปหน้าผมจะมา อ่า พยายาม <laughs> มันต้องโหลด save ไม่ได้เลยนะฮะ มันโหลด save ไม่ได้ มันต้องเริ่มเล่นใหม่นะ เดี๋ยวในคลิปหน้าก็รอติดตามแล้วกัน ผมจะไป arcade ให้ได้ เกมอาเคดแล้วก็ อ่า เหมือนจะเป็นสถานีตำรวจหรือเปล่านะ ข้างล่างนั้นลองไปดูนะฮะ โอเค เราเสียเวลาเยอะกับช่วงที่ อ่า เปลี่ยนถ่ายบ้านนะฮะ ในช่วงนั้นมันเสียเวลานะ อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ